หลายคนอาจคิดว่า รีโมทวิวอิ้ง กับโทรจิตนั้นเป็นเรื่องเดียวกัน แต่จริงๆแล้วทั้งสองอย่างนี้เป็นสิ่งที่แตกต่างกันค่ะ คือ รีโมทวิวอิ้ง นั้นเน้นเรื่องการมองเห็นสิ่งที่อยู่ไกลออกไป เป็นการใช้จิตเข้าถึงข้อมูลหรือของภาพสถานที่เหตุการณ์และวัตถุ โดยที่ร่างกายนั้นไม่ได้อยู่ตรงนั้นจริงๆ หรือเดินทางไปถึง ส่วนโทรจิตคือการสื่อสารจากจิตหนึ่งไปยังอีกจิตหนึ่ง เป็นการส่งความรู้สึก ความคิด หรือข้อความถึงกัน โดยที่ไม่ต้องใช้คำพูด รีโมทวิวอิ้ง นั้นเหมือนกับการใช้กล้องส่องทางไกล เพื่อดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ส่วนโทรจิตเหมือนกับการโทรคุยกันด้วยใจ ส่งและรับความรู้สึกต่อกันโดยตรง ดังนั้น รีโมทวิวอิ้ง เน้นเรื่องของการมองเห็น แต่โทรจิตเน้นเรื่องการสื่อสาร ทั้งสองอย่างเป็นการทำงานของจิตเช่นเดียวกัน เพียงแต่ต่างกันในเจตนาและทิศทางของพลังงานค่ะ